หนึ่ง สอง สาม 10 วิ
7 วิ เยี่ยมประมาณ
10 วิ
10 วิข้ามได้
15 วิ
เบิ่งไว้ว่าเวลาประกันมันจับมันสิเอามาไว้ข้างหลัง
เออก็เอาตามตำแหน่งคนถนัดแหละ
25 วิ
บอกน้ำระวังท้ายระวังท้าย
30 วิ
เดินหน้าไป ตัวขวาตัวขวาระวัง
42 วิ
ระวัง ระวังไม่ได้แล้วตัวนั้นไม่ได้แล้วระวังมันโดน หมุนดี นั่นละ หมุน ระวังระวัง
55 วิ 1 นาที
ดี เดินหน้ามาอีก อีกหนึ่งตัวแล้ววางเลย เทเลยเทตัวนั้นเลย
1 นาที 8 วิ
ให้ได้หมดตัวนี้50แต้มชัวร์ๆ โอเค55แล้ว เอาเลยหนีไปเลย
1 นาที 20 วิ
เอา ถอยหลังเอาตัวนั้น
ตัวหนาครับ
ตัวนั้น ตัวใดก็ได้เดินหน้ามา
30 วิ
นู่นไปเอาตัวขวางนู่น เดินตรงไปเอาสองตัวนั้น
เท่าไหร่แล้วเวลานะ
1 นาที 40 วิ
1 นาที 40
1 นาที 45 วิ 1 นาที 50 วิ
ดีดีบอกกันนี้ดีอีกหนึ่งตัว เอาอีกตัวหนึ่งบอกเรื่อยๆเวลา
หมุนหมุน 1 นาที 58 วิ 2 นาที
เอาเลยเทตรงมุมนี่เลย
2 นาที 5 วิ
เดินหน้าอีก อีกหน่อยนึง
เดินหน้าอีกนิดนึง
อีกเลย
เดินหน้าอีก โอเคไปไปไป
2 นาที 20 วิ
เอาสองอันเลย เอายากไม่เอา
ได้
เอาได้เอาเลย
2
ตัวไหนละ
2 นาที 30 วิ
2 นาที 30 วิเอาได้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 อีก 4 ตัว
2 นาที 35 วิ
ได้อีกเป็น4ตัวนั่นแหละเรื่อยๆเอาอีก
2 นาที 40 วิ
ได้ตัวนี้แล้วถอยเลย พอเลยไป
2 นาที 45
เอาเลยเทเลย
46 47 48 49 50 51 52 53 54 55
เสร็จแล้ว
56 57
นับ
9หมดเวลา
50ตัวนั้นน่ะ50 50แล้วตัวนี้
ตกใจตกออกสองอัน
48 32 เป็น 8 82
82 82 82 87
35 15
15
97
97
100
กับ 5 เป็นเท่าไหร่
102 คะแนน
102 คะแนนขอแสดงความยินดีกับสถิติใหม่ครับ102 คะแนนครับ